ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทดลองทำไข่ลวกควรจะลวกกี่นาที สำหรับไข่ที่เราจะมาใช้ทำไข่ลวก เราก็จะใช้ไข่ไก่นะครับ เพราะไข่ไก่เนี่ยมีความคาวน้อยกว่าไข่เป็ด โดยเราจะทดลองให้ไข่ไก่ฟองที่หนึ่งเนี่ยใช้เวลาลวก สี่ นาที ฟองที่สองใช้เวลาลวก หก นาที ไข่ไก่ฟองที่สามใช้เวลาลวก แปด นาที ไข่ไก่ฟองที่สี่ใช้เวลาลวก สิบ นาที แล้วก็ไข่ไก่ฟองที่ห้าใช้เวลาลวก สิบสอง นาที เดี๋ยวเราจะมาดูผลของมันว่าไข่ไก่ที่ใช้เวลาลวกต่างกัน ผลจะออกมาเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ใส่น้ำร้อนลงไปก่อนครับ น้ำร้อนเนี่ยก็เป็นน้ำที่เราต้มจนเดือดจัดนะครับ สี่ นาทีผ่านไป เราก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ไปพักไว้ในน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้อง พอไข่อุณหภูมิเย็นลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตอกไข่ดูครับ ว่าไข่ลวกฟองที่หนึ่งที่ใช้เวลาลวก สี่ นาทีเนี่ย ผลมันจะออกมาเป็นยังไง ก็จะเห็นว่าไข่ขาวเนี่ยจะสุกเป็นบางส่วน ส่วนใหญ่ก็ยังดิบอยู่ ส่วนไข่แดงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดิบเลยครับ ต่อไปมาดูฟองที่สองที่เราใช้เวลาลวก หก นาทีครับ เอาไปพักไว้ให้ไข่เย็นลงก่อนครับ ไข่ใบที่สองที่ใช้เวลาลวก หก นาทีครับ มาดูกันครับ สัดส่วนของไข่ขาวที่สุกแล้วเนี่ยก็จะมีมากขึ้นอีกนิดนึง ส่วนไข่แดงเนี่ยก็แทบจะไม่สุกเพิ่มขึ้นเลยครับ ไข่ฟองที่สามที่ใช้เวลาลวก แปด นาที มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยไข่ขาวก็สุกเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนไข่แดงก็ยังเป็นน้ำอยู่ ยังไม่เป็นก้อนเลยครับ ฟองที่สี่ใช้เวลาต้ม สิบ นาที มาดูครับ ฟองที่สี่ใช้เวลาต้ม สิบ นาทีจะเป็นยังไงบ้างครับ อันเนี้ยไข่แดงกับไข่ขาวก็เหมือนจะสุกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมันจะมีไข่ขาวที่เหมือนติดอยู่กับเปลือกไข่นะครับ ฟองสุดท้ายใช้เวลาลวก สิบสอง นาที มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้โดยรวมทั้งไข่แดงและไข่ขาวเนี่ยก็สุกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเหมือนกันครับ แล้วก็มีไข่ขาวเนี่ยที่ติดเปลือกไข่มากขึ้นครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ว่าควรจะใช้เวลาลวกกี่นาที ก็แล้วแต่คนที่ชอบไข่ลวกที่ค่อนข้างดิบก็ใช้เวลาลวกน้อยหน่อย ส่วนคนที่ชอบไข่ลวกที่สุกๆหน่อย ก็ใช้เวลาลวกนานหน่อยครับ ไข่ลวกก็จะกินกับแม็กกี้แล้วก็เหยาะพริกไทยหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ไปทำแล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ